ค่ะยายแหน๋วคนสวยค่ะสวัสดีค่ะ มาค่ะกินข้าวเที่ยงกันค่ะ มีตำบักหุ่งมีแกงผำค่ะ กินเป็นบ่ค่ะกับทอดกระดูกหมูนิดนึง แกงผำใส่ ใส่หมูกับอัน หัวหอมนี่ค่ะ แซ่บๆค่ะพี่น้อง อืม อืม กินข้าวเหนียว อืม ใส่บักพริกร้อนนะ อืม มาแล้วค่ะ อืม แสบตา เอฟ ซี ทั้งไก่ทั้งไก่ไม่กินน้ำกัน ยายแหน๋วคนสวยจ้ะ ทอดกระดูกหมู ตำบักหุ่งค่ะ ตำบักหุ่งแซ่บๆอืม ตำให้ประกอบ อืม แซ่บค่ะ ต้องทอดกระดูกหมูบักหลาย แต่บ่ค่อยอยากอยากกินค่ะเพราะว่า <coughs> กินแบบมื้อนอนกันเนาะ อยากกินแกงผำนี่แหละ ตำบักหุ่งก็อยาก <laughs> ได้เฮ็ดสองอย่าง มุ่งเน้น อืม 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 ข้าวมันไงค่ะ เดี๋ยวมันเผ็ด พุ่นน่ะตัวบักใหญ่เด้อค่ะพุ่นน่ะ อืม หยิบแกงผำคำ ตำบักหุ่งคำ แต่แนวมักค่ะ <laughs> ขาดบ่ได้ กินทั้งสองอย่างพร้อมกัน อืม อืม กินบ่ได้แข็ง ใบมะกรูด อืม แม่เบิ่ง เอิ้นหมู่มากินข้าวนำบ่เห็นลงมา ท่าโดนแล้วก็กินตั่วเนาะค่ะเนาะ หิว อุ๊ย มาคำใหญ่คักแท้พี่น้องเนี่ย อืม แซ่บคัก อืม อืม แกงผำค่ะพี่น้อง แกงผำ แซ่บบ่ ยายอ้วนนี่มักใส่หอมแดงเนี่ยค่ะ เขาบอกพริกเหรอ หมูก็บ่มักใส่ปานใดหรอก แต่ก็ใส่พอเป็นกระใสนิดนึง ใบมะกรูด อืม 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 มักจั่งซี้ค่ะ อืม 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 แซ่บเลยค่ะ ผำนี่ รู้จักที่ไปที่มาของผำอยู่ค่ะ <laughs> เคยกินกับเพิ่นประจำ สาอยู่นาเพิ่น นาเพิ่นก็อยู่ไกลบ้านอยู่เดะพู้น ใกล้ใกล้ชลประทานพู้นล่ะ บ่ ไอ้แหล่งน้ำสะอาดอยู่ค่ะ อืม สาหร่ายอีสาน <laughs> สาหร่ายเม็ด สาหร่ายเส้นก็คือเทา เทาเพิ่นบ่มักปานใดค่ะ อืมมันเป็นเส้นมันเป็นอิหยังหรอก ยายอ้วนบ่มัก ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็มักเนาะ กินอยู่ อืม ข้าวกินนิดหน่อยรสลับเล็กไป มันบ่คือจั่งซี้ แกงหมักไข่ผำนี่เต็มที่ค่ะ ใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้ อืมใบมะกรูดก็กินได้เลยบางทีนี่ บ่กล้ายำคัก อืม ลูกลูกได้ไหนหรออืม อืมของเขามาเอา โอเคเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ โอ้เผ็ดหลาย อืมคำสุดท้าย อืมสดค่ะเปิมๆนำกันนี่อ่ะ อือหือ โอเคค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ เริ่มก็ได้ขอใจยายแหนวคนสวยด้วยค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี บ๊ายบายค่ะ